ถ้าจุดจุดจุดน้ำเย็นแล้วจะทำให้น้ำร้อนได้
อะไร
ยังไงครับ
อ๋อใช่แล้วนั่นไงว่าแล้วเชียวนั่นไง
ถ้าเขย่าน้ำเย็น 6 ชั่วโมงแล้วจะทำให้น้ำร้อนได้การต้มน้ำให้ร้อนนั้นไม่ว่าใครก็รู้ว่าต้องใช้ไฟต้ม แต่ว่ามีข้อมูลที่ว่า ถ้าเขย่าน้ำเย็น 6 ชั่วโมงแล้วจะทำให้น้ำร้อนได้นั้น ถ้าลองเขย่าน้ำเย็นดูอุณหภูมิมันจะสูงได้แค่ไหนกันนะ ถ้าเป็นเรื่องเขย่าแล้วก็ต้องยกให้ท่านผู้นี้เลยเราลองไปถามบาร์เทนเดอร์กันดูดีกว่านะครับถ้าเขย่าน้ำเย็นอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นจริงหรือเปล่า
น่าสินะครับผมเคยแต่ชงค็อกเทลที่ใส่น้ำแข็งลงไปเขย่าของพวกนี้ยิ่งเขย่าก็จะยิ่งเย็นนะครับ
ถ้างั้นไหนลองเขย่าขวดให้ดูหน่อยสิครับ อุณหภูมิของของเหลวที่วัดอยู่ที่ 16.5 ถ้าอย่างนั้นเริ่มเขย่ากันได้เลยครับ แม้ว่าจะโดนเขย่าถึง 5 นาทีแต่เทคนิคของเขาก็ไม่ทำให้คนชมผิดหวังเลยล่ะครับ เอาล่ะไปวัดดูกันนะครับ อุณหภูมิน้ำที่เขย่ามากว่า 5 นาทีจะสูงขึ้นไหมนะหรือว่าจะลดต่ำลงมา เอาล่ะครับมาดูกันนะครับ 16.5 คืออุณหภูมิก่อนเขย่า พอจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปแล้วเป็น 17.6 ครับ เพิ่มขึ้นมา 1 องศาแล้วครับ อย่างนี้จะเรียกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นได้ไหมครับอาจารย์ครับตกลงว่าถ้าเราเขย่าน้ำเย็นมันจะอุ่นขึ้นเหรอครับ
อ๋อเป็นความจริงนะครับถ้าเราเขย่าน้ำเย็นนานพอมันก็จะอุ่นขึ้นนะครับแต่ขวดที่เราจะใช้ต้องแน่ใจว่าเป็นขวดที่สามารถกักเก็บความร้อนเอาไว้ภายในได้และเขย่าน้ำเย็นไปเรื่อยๆเป็นเวลานานพอน้ำก็จะอุ่นขึ้นได้นะครับ
อาจารย์บอกว่าต้องใช้ขวดเก็บความร้อน ถ้างั้นเราลองเขย่ากันดูนะครับ อุณหภูมิของน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นั้น 14 องศาครับ วิธีทดลองเป็นอย่างนี้ครับ เราจะเอาน้ำเย็นใส่ลงไปในขวดเก็บความร้อนแล้วเขย่าอย่างแรงเป็นเวลานานไปเรื่อยๆ เตรียมตัว เริ่ม เขย่าได้เลยครับ
เขย่าอย่างแยงไปเรื่อยๆ เขย่าไปเลยนะ อย่างแรงอย่างแรง
สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการเขย่าไปเรื่อยๆไม่หยุดและเขย่าอย่างแรง
แรงอย่างแรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแรง
ดังนั้นเราจึงให้แต่ละคนเขย่าคนละ1 นาทีเพื่อรักษาความเร็วในการเขย่า
แรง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  แรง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  ถึงกับเมื่อยตุ้มเมื่อยเลยเมื่อย
ถึงเวลาสับเปลี่ยนกันแล้วล่ะครับ
ยังไม่เมื่อย
ยังไม่เมื่อยเหรอเมื่อยเหรอ
เรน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 
เปลี่ยนได้แล้วครับ
อู้ไปเอาไปขย่าโต
เย็นมาเหยา ด้วยเหยาด้วย นี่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 
โอ้เมื่อย
นี่เอาที่ตายเอาที่ตายเอาที่ตายนี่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 
ทุกคนดูเหนื่อยล้ามากเลยล่ะครับ เราใช้สตันแมน3คนมาเขย่าคนละ1 นาทีตอนนี้ก็ผ่านไป30 นาทีแล้วล่ะครับ
เขย่าเมื่อยมือเลย
นับ5ถอยหลังนะ 5
เพลียเลยอ่ะเพลีย
ระวังนะไหวไหม
4 3 2 1 หย
มาปล่อยพอแล้ว
ระวังคอุเคล็ดนะ
ด แรง
วัดวัด
ได้เวลาเช็คแล้วล่ะครับ
เทลงไปเดี๋ยวจะจุ่มนะ
และอุณหภูมิจะสูงแค่ไหนกันนะ เอ๊ะหรือว่าอุณหภูมิน้ำจะลดลงเรารีบเทน้ำออกมาดูกันดีกว่านะครับ
จุ่มวัดจุ่มวัด
เอาละครับ
วัด
ดูให้หน่อยเดียวอะไรอ่ะ
เท่าไหร่
น่าตกใจมากครับอุณหภูมิพุ่งไปถึง 21.3 องศา อุณหภูมิขึ้นไปตั้ง 7.3 องศานะครับแค่เขย่านั้นเนี่ยทำไมอุณหภูมิถึงได้ขึ้นมาได้ล่ะเนี่ย
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของพลังงานจนเป็นพลังงานความร้อนตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเมื่อน้ำเย็นได้รับการเขย่าอย่างแรงและต่อเนื่องโมเลกุลของน้ำจะกระทบกันจนทำให้เกิดความร้อนขึ้นมาซึ่งพลังงานความร้อนนี่แหละครับที่ทำให้น้ำร้อนขึ้นได้
ใช่แล้วครับการชนปะทะของโมเลกุลน้ำทำให้เกิดพลังงานความร้อนอุณหภูมิจึงสูงขึ้น แล้วถ้าเราเขย่าน้ำไปเรื่อยๆล่ะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นได้มากแค่ไหนกันนะ คราวนี้เราต้องเขย่าให้ได้6 ชั่วโมงตามข้อมูลที่
โอ้โห
เขย่า
ได้รับมา
อีกแล้วโอ้ยหมดแรง
แต่มันกลับแสดงออกมาว่าพวกเขา
จะไหวแล้ว
ไม่ไหวฮะเลิก
ไม่ยอมทำแน่
ไม่ไหวอ่ะ
แถมนั่งลงกับพื้นอีก ถ้างั้นเราจะใช้เครื่องมืออื่นมาช่วยเราเขย่าน้ำโดยไม่ต้องใช้คน มันสามารถสั่นได้ถึง 2,000 ครั้งต่อนาทีและสามารถเขย่าขวดเก็บความร้อนได้เป็นเวลานาน งั้นเราเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าครับ อุณหภูมิก่อนเขย่า 22 องศาเราเอาขวดเก็บความร้อนใส่เข้าไปครับเริ่มการทดสอบได้ครับ เขย่า 2,000 ครั้งต่อนาที ถ้าเขย่าเป็นเวลา1 ชั่วโมงจะเท่ากับเขย่า 120,000 ครั้ง และอุณหภูมิจะสูงขึ้นไปแค่ไหนกันนะ น้ำเย็นที่อุณหภูมิก่อนวัดเท่ากับ 22 องศา เราจะลองเช็คด้วยกล้องเทอร์โมแคมกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่มีความเปลี่ยนแปลงของสีเลยล่ะครับ ถ้างั้นลองวัดอุณหภูมิดูครับ ไม่แตกต่างกันเลย ทำไมเราถึงใช้เครื่องไม่ได้ล่ะครับ
เพราะการเขย่าโดยใช้เครื่องมือนั้นมีความกว้างน้อยมากทำให้โมเลกุลของน้ำไม่เกิดการชนปะทะกันขึ้นและการเคลื่อนที่ในการเขย่านั้นเป็นไปในแบบเดิมตลอดเวลาทำให้ไม่ค่อยเกิดการชนปะทะกันของโมเลกุลครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรดีไปกว่าฝีมือมนุษย์ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้มือของมนุษย์นี่แหละครับทำให้น้ำเย็นกลายเป็นน้ำอุ่นให้ได้ อุณหภูมิก่อนเขย่า 20 องศา
งานเข้าแล้ว
การทดลองเป็นอย่างนี้ครับ เราจะใช้สปันแมน 12 คนมาสับเปลี่ยนกันเขย่าไปเรื่อยๆจนครบ 6 ชั่วโมงโดยไม่ให้หยุดพัก
โอ้
เริ่มได้
ครับเฮ้ย
และแล้วการทดลองก็เริ่มขึ้น
เร็วอีก
เอาไป
สปันแมนถูกแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 คนเขย่าคนละ 1 นาที และเมื่อครบ 30 นาทีก็จะเปลี่ยนกลุ่ม
เอาเร็ว
เราก็จะเขย่าน้ำ 6 ชั่วโมงได้โดยไม่ต้องพัก
หน้าแดงแล้วนะ
สปันแมนต่างพยายามเขย่าขวดน้ำอย่างดีที่สุด และแล้วเวลาก็ผ่านไปจนครบ 6 ชั่วโมง
โอ้ยรักกัน
การทดลองจบลงแล้วครับ
สู้ๆเพื่อน เรารักนายนะ
เราจะเปิดขวดเก็บความร้อนที่ถูกเขย่าด้วยสปันแมน
โอ้ย
เรียบร้อย
12 คนเป็น
เร็วๆ
ตรวจดูดิตรวจดูตรวจดู
เวลา 6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงแล้ว
พวกเขามีความพยายามกันอย่างมากเลยทีเดียว เราลองถ่ายด้วยกล้องเทอร์โมแคมแล้วส่วนฝาของขวด ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ฝาไม่ร้อนนะ ลองเปิดดู
เห็นไหมครับ
ค่อย
ระวังมันพุ่ง
เอาละครับ
อะไร
น่ากลัวน่ากลัวมันพุ่ง
พอเปิดฝาขวดเก็บความร้อนปุ๊บควันก็โชยออกมา
โอ้โห
เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อแม้จะเห็นกับตาตัวเอง เราจะลองเทน้ำลงในแก้วกันดูนะครับ
เท แล้ว
เอาเลยโอ้โห
ลองดู
ควันฉุยเลย
เนี่ยสำเร็จอะสำเร็จ
เอาละครับมันจะเป็นยังไง
น่าพอใจมากเลย
เดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อน
ร้อนไหมร้อนไหม
ระวังนะระวัง
รู้
มันตื่นเต้นนะ
ควันสีขาว
ควันด้วย
ยังคงลอยกรุ่นอยู่
ระวังระวัง
โอ้โห
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
เมื่อเอาน้ำใส่ลงไปในแก้ว กล้องก็ถ่ายภาพน้ำในแก้วเป็นสีแดงทันทีซึ่งหมายถึงอุณหภูมิสูงมากครับ แถมแก้วยังเป็นสีแดงด้วยครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ หลังจากที่เขย่าไปเรื่อยๆจนครบ 6 ชั่วโมงแล้วเท่ากับ 74.1 องศา ตอนก่อนเขย่าอยู่ที่ 19.8 องศาขึ้นมาตั้ง 54.3 องศานะครับ
สุดยอดเลยเยี่ยมมาก
ควันขโมงเลยอ่ะโอ้
นี่เป็นผลงานของสปันแมนทั้ง
แล้ว
12 คน ที่พวกเขา
กอดหน่อยกัน
ยอมเขย่าน้ำอยู่ 6 ชั่วโมงด้วยกันครับ
โอ้ย
สุดยอด
จริงๆเลย
ความตั้งใจและพยายามของคน ก็สามารถทำให้น้ำร้อนขึ้นมาได้นะครับ